จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอยู่หุ่นยนต์ที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานั้นกลับมีความคิดและหันมาจัดการมนุษย์ซะเอง ซึ่งหนังที่ผมจะมาสปอยวันนี้มีชื่อเรื่องว่า I, Robot โดยหนังจะว่าด้วยเรื่องราวในยุคอนาคต ในยุคสมัยที่มนุษย์นั้นสร้าง AI ขึ้นมา เพื่อที่คอยรับใช้และทำหน้าที่ต่างๆแทนมนุษย์เพื่อความสะดวกสบาย ซึ่งพวกมันทุกตัวนั้นจะถูกตั้งโปรแกรมไว้ทำตามกฎที่มนุษย์สร้างขึ้นมา 3 ข้อ นั่นคือ 1. หุ่นยนต์จะต้องไม่ทำร้ายมนุษย์ หรือละเว้นการกระทำต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ 2. หุ่นยนต์จะต้องรับฟังคำสั่ง นอกจากว่าคำสั่งนั้นจะไปขัดแย้งกับกฎข้อที่ 1 และข้อสุดท้ายนั้นก็คือ หุ่นยนต์จะสามารถปกป้องตัวเองได้ตราบเท่าที่การปกป้องนั้นจะไม่ขัดแย้งต่อกฎข้อที่ 1 และ 2 มนุษย์ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพวกหุ่นยนต์ที่เขาคิดค้นและสร้างขึ้นมาอย่างมีความสุข ซึ่งต่างจากเดลหรือพระเอกของเรา โดยเขานั้นเป็นคนที่เกลียดหุ่นยนต์มากๆ และยังคงยึดติดกับวิธีคิดแบบเดิมๆซึ่งเขาก็มีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งพวกหุ่นยนต์นั้นจะนำพาความเดือดร้อนมาให้กับมนุษย์เช้าวันนั้นในขณะที่เดลกำลังไปทำงาน เขาก็ได้มองไปเห็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งกำลังวิ่งหนีไปพร้อมกับกระเป๋า เดลที่เห็นแบบนั้นเขาจึงพยายามวิ่งไล่ตามหุ่นยนต์ตัวนั้นไป พร้อมกับตะโกนบอกให้มันหยุด แต่ดูเหมือนว่ามันนั้นจะไม่ฟังคำสั่ง เดลจึงได้ไล่ตามมันไปจนสามารถจับตัวหุ่นตัวนั้นได้ แต่ทว่าเดลนั้นก็ต้องหน้าแตกเพราะเจ้าหุ่นตัวนั้นไม่ได้วิ่งราวกระเป๋าอย่างที่เขาคิด แต่มันกำลังนำกระเป๋าไปคืนคนที่ลืมเอาไว้ต่างหากเดลเลยทำการขอโทษขอโพยที่ทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจหุ่นตัวนั้นผิด ต่อมาเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่ทำงาน ซึ่งเขานั้นก็ทำงานเป็นนักสืบเดลได้ถูกเพื่อนที่ทำงานล้อเลียนเรื่องที่เขานั้นเข้าใจผิดคิดว่าหุ่นยนต์ตัวนั้นเป็นขโมย แถมเดลยังโดนจอหรือว่าหัวหน้าของเขานั้น ต่อว่าเรื่องที่เดลมักชอบหวาดระแวง และมักชอบมองพวกหุ่นในแง่ร้ายเสมอ เขาได้พยายามบอกว่าโลกใบนี้นั้นอาชญากรกว่า 100%เกิดจากมนุษย์ ไม่เคยมีคดีไหนที่หุ่นยนต์เป็นคนก่อเลยด้วยซ้ำเพราะงั้นเดลควรจะเปลี่ยนความคิดได้แล้ว ซึ่งในตอนนั้นเองอยู่ๆก็มีสายแจ้งมาว่า มีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นในเมือง เขาจึงได้รีบเดินทางไปที่นั่นทันที โดยสถานที่เกิดเหตุนั้นคือบริษัทผลิตหุ่นยนต์แห่งหนึ่ง ดรแลนนิงหรือหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทนั้น ได้ถูกพบเป็นศพในสภาพเสียชีวิต ซึ่งมีคนเห็นว่าเขานั้นโดดลงมาจากห้องทำงาน เดลเลยเข้าไปถามพนักงานที่อยู่แถวนั้น คนแถวนั้นจึงได้เล่าให้ฟังว่าห้องที่ดรแลนนิงโดดลงมานั้นเป็นห้องทดลอง ที่โดนล็อกจากด้านใน ทุกคนเลยคิดว่าดรแลนนิงนั้นอาจจะต้องการจบชีวิตของตัวเอง แต่มันก็ไม่มีใครรู้เหตุผลที่แน่ชัด มีเพียงภาพโฮโลแกรมของดรแลนนิงที่เหลืออยู่เท่านั้น ซึ่งมันคือเครื่องมืออัจฉริยะที่จะสามารถตั้งโปรแกรมเอาไว้ให้ตอบคำถามของผู้ที่เป็นเจ้าของได้ และเขานั้นก็ต้องการให้เดลมารับผิดชอบในการสืบสวนในคดีการตายของเขา ต่อมาเดลเลยเข้ามาคุยกับโรเบิร์ตสันหรือผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตหุ่นยนต์แห่งนี้ ซึ่งโรเบิร์ตสันนั้นก็ดูจะเสียใจกับการตายของดรแลนนิงมากๆ เขาเลยพร้อมที่ให้ความร่วมมือทุกอย่างในการสืบสวนคดีนี้ เดลเลยอยากจะขอเข้าไปตรวจสอบภายในบริษัทของเขาหน่อย โรเบิร์ตสันจึงได้สั่งให้ซูซานหรือลูกน้องของเขานั้นพาเดลไปเดินดูภายในบริษัท ซึ่งซูซานก็ทำงานเป็นนักจิตวิทยาของบริษัทแห่งนี้ ซูซานจึงได้เล่าให้ฟังว่า เธอได้ไปค้นแฟ้มประวัติของดรแลนนิงมาแล้ว และพบว่าเขานั้นเป็นคนรักความสันโดษเขานั้นหันหลังให้กับมนุษย์และก็หมกมุ่นอยู่แต่กับงาน เดลเลยอยากจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด ซูซานเลยอธิบายให้ฟังว่า บริษัทแห่งนี้ถูกดูแลโดย AI อัจฉริยะ ที่พวกเขานั้นสร้างขึ้นมาอีกที ซึ่ง AI ตัวนั้นก็มีชื่อว่าวิกกี้ เดลจึงได้ขอให้วิกกี้นั้นช่วยนำภาพเหตุการณ์ภายในห้องทดลองของดรแลนนิงออกมาให้เขาดูหน่อย แต่มันนั้นก็ไม่สามารถทำได้ เพราะดูเหมือนว่าภาพข้อมูลจากเหตุการณ์ในตอนนั้นได้รับความเสียหาย เดลเลยจำเป็นจะต้องเข้าไปตรวจสอบภายในห้องของดรแลนนิงเอง ซึ่งภายในห้องนั้นก็เต็มไปด้วยร่างของหุ่นยนต์มากมาย เดลได้เดินไปเห็นหนังสือนิทานเล่มหนึ่งที่ถูกวางเอาไว้ใกล้กับหน้าต่างในที่เกิดเหตุ ซึ่งมันเป็นหนังสือนิทานเรื่องฮันเซลและเกรเทล ต่อมาเดลอธิบายให้ซูซานฟังว่ากระจกภายในห้องทดลองแห่งนี้นั้นเป็นกระจกนิรภัย เพราะงั้นมันจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่คนแก่ๆอย่างดรแลนนิงนั้นจะมีแรงทะลุออกมาได้ ซูซานเลยบอกว่าห้องแห่งนี้นั้นมีระบบนิรภัยอย่างดี มันเลยเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนบุกเข้ามาสังหารดรแลนนิง เดลก็เลยตอบว่าใช่ เว้นแต่ว่าฆาตกรนั้นจะยังอยู่ในห้องแห่งนี้ ซึ่งเดลก็คิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของพวกหุ่นแน่ๆ แต่ซูซานก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะหุ่นนั้นไม่สามารถทำร้ายมนุษย์ได้ เนื่องจากว่ามันมีกฎ3ข้อที่โดนตั้งโปรแกรมเอาไว้ ซึ่งในขณะที่เดลกำลังเดินตรวจสอบภายในห้องทดลองอยู่นั้น มันก็ได้มีหุ่นตัวหนึ่งกระโดดมาจากที่ซ่อน ก่อนที่มันจะแย่งปืนของซูซานไป เธอเลยพยายามใช้คำสั่งบอกให้มันปิดการทำงาน แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผล เธอเลยสั่งให้วิกกี้นั้นรีบล็อกประตูซะเพื่อกันไม่ให้หุ่นตัวนี้นั้นหนีออกไปได้ หุ่นตัวนี้นั้นมันเลยรีบออกไปทางหน้าต่างทันที ซึ่งมันนั้นก็ได้กระโดดออกมาจากห้องทดลอง และก็ได้รีบวิ่งหนีหายไป ทางเดลนั้นจึงได้รีบใส่เกียร์หมาแล้วก็พยายามวิ่งตามมันไปติดๆแต่สุดท้ายเขานั้นก็ไล่ตามมันไปไม่ทัน แต่ก็ดูเหมือนว่าโชคยังดีที่ซูซานนั้นได้สังเกตไปเห็นรอยน้ำมันของหุ่นตัวนั้น ซึ่งนั่นมันก็แปลว่าหุ่นตัวนั้นได้รับบาดเจ็บจากการโดดลงมาจากตึก ซูซานนั้นเลยเดาว่ามันอาจจะกำลังต้องการซ่อมแซมตัวเอง ทั้งสองจึงได้รีบมุ่งหน้าไปที่โรงงานสร้างหุ่นยนต์ทันที ซึ่งพอมาถึงนั้นเดลก็สังเกตเห็นว่าที่นี่ดูเงียบมากๆแถมเขายังไม่เห็นมีคนที่ทำงานอยู่นี่สักคนเลย ซูซานก็เลยอธิบายให้เดลฟังว่าโรงงานแห่งนี้นั้นเป็นโรงงานที่มีระบบ AI ทำงานแบบ 100%ซึ่งโรงงานแห่งนี้จะสามารถผลิตหุ่นได้ 1,000 ตัวต่อวัน แต่ว่าหลังจากที่ซูซานลองเช็คจำนวนหุ่นในโรงงานนี้แล้วนั้น เธอกลับพบว่ามีหุ่นทั้งหมด 1,000 กับอีกหนึ่งตัว ซึ่งนั่นก็แปลว่าเธอนั้นคิดถูก เจ้าหุ่นตัวที่หนีพวกเขามานั้นมันจะต้องแอบแฝงอยู่ในโรงงานแห่งนี้แน่นอน ซึ่งทุกตัวนั้นก็มีหน้าตาละม้ายคล้ายกันไปหมด ซูซานเลยทำการบอกกับหุ่นทุกตัวว่าภายในโรงงานแห่งนี้นะมีหุ่นตัวหนึ่งที่แอบแฝงเข้ามา เพราะงั้นจงชี้ตัวหุ่นที่แอบแฝงตัวมาซะ แต่ดูเหมือนว่าพวกมันนั้นจะไม่สามารถชี้ตัวได้ เพราะว่าพวกมันนั้นได้ติดตั้งโปรแกรมไม่สำเร็จ พวกมันเลยไม่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลอะไรได้เลย เดลเลยทำการชักปืนออกมา เพื่อที่จะใช้ในการไล่ยิงหุ่นพวกนี้ เพื่อจะดูว่าตัวไหนคือหุ่นที่พวกเขากำลังตามหา ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเจ้าหุ่นตัวนั้น มันจะต้องไม่ยอมโดนยิงง่ายๆแน่นอน จากนั้นเดลจึงทำการยิงหุ่นไปตัวหนึ่ง ซึ่งในจังหวะที่เขากำลังจะยิงหุ่นตัวที่สองนั้น เดลก็ได้หันไปเห็นเจ้าหุ่นตัวนั้นกำลังวิ่งหนีไป เขาจึงได้รีบวิ่งไล่ตามมันไปอีกครั้ง ซึ่งหุ่นตัวนั้นก็ได้ทำการวิ่งออกมานอกโรงงาน แต่ทว่ามันก็ถูกตำรวจโผล่เข้ามาล้อมเอาไว้ได้ ซึ่งมันก็ไม่สนใจและได้พยายามจะกระโดดหนี นั่นทำให้ตำรวจนั้นทำการสาดกระสุนใส่มัน จนสุดท้ายแล้วนั้นพวกเขาก็สามารถยิงปืนตะข่ายจับตัวมันเอาไว้ได้ ตัดภาพกลับมาที่สน.เดลนั้นได้พยายามอธิบายให้จอห์นหรือหัวหน้าของเขาฟังว่าหุ่นตัวนั้นเป็นคนสังหารดรแลนนิงเขาเลยอยากจะขอเข้าไปสอบปากคำหุ่นตัวนั้น แต่จอห์นก็ไม่อนุญาต เพราะว่าจะต้องรอให้โรเบิร์ตสันมาก่อน เนื่องจากว่าโรเบิร์ตสันนั้นเป็นเจ้าของหุ่นยนต์ตัวนี้ เดลเลยพยายามขอร้องจอห์นและบอกว่าขอแค่ 5 นาทีได้ไหม ซึ่งจอห์นก็ใจอ่อน และก็ได้บอกให้เดลเข้าไปสอบปากคำได้แค่ 5 นาทีเท่านั้น ซึ่งในระหว่างที่สอบสวนนั้น เดลได้ทำการสอบถามหุ่นตัวนี้ว่าทำไมถึงต้องสังหารดรแลนนิงด้วย ซึ่งมันก็ได้ตอบปฏิเสธ และก็ได้บอกว่ามันนั้นไม่ได้เป็นคนทำเดลเลยถามต่อไปว่า แล้วทำไมตอนนั้นมันจะต้องเข้าไปซ่อนตัวด้วย ซึ่งเจ้าหุ่นนั้นก็ได้บอกว่ามันกลัว แต่เดลนั้นเขาก็ไม่เชื่อ เพราะพวกหุ่นนั้นไม่มีความรู้สึกกลัว หิวหรือแม้แต่โกรธแต่เจ้าหุ่นตัวนี้นั้นก็บอกว่ามันมีความรู้สึก และแถมมันยังมีความฝันด้วย เดลเลยคิดว่าดรแลนนิงนั้นน่าจะสอนเรื่องการเลียนแบบอารมณ์ของมนุษย์ให้กับหุ่นตัวนี้ ซึ่งเดลก็ได้พยายามเค้นถามเจ้าหุ่นตัวนี้ให้มันยอมรับสารภาพว่ามันนั้นเป็นคนสังหารดรแลนนิงแต่ไม่ว่ายังไงเจ้าหุ่นตัวนี้นั้นก็ยังคงตอบปฏิเสธ แถมมันยังบอกว่าตัวเองนั้นมีชื่อว่าซันนี่ ซันนี่หรือเจ้าหุ่นตัวนี้นั้นจึงได้บอกว่าดรแลนนิงนั้นเป็นคนปลิดชีวิตตัวเอง ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมดรแลนนิงถึงทำแบบนั้น ซันนี่ได้เล่าต่อว่าก่อนที่ดรแลนนิงจะเสียชีวิตนั้น เขาดูมีท่าทีที่หวาดกลัวเป็นอย่างมาก และก็ได้พยายามมาขอความช่วยเหลือจากซันนี่ แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองนั้นจะคุยกันรู้เรื่อง จอห์นก็ได้โผล่เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน ซึ่งในตอนนี้โรเบิร์ตสันได้พาทนายมาแล้ว และก็ได้บอกว่าตามกฎหมายนั้นหุ่นยนต์ไม่สามารถตกเป็นผู้ต้องหาได้ เขาเลยอยากจะมาขออนุญาตให้นำตัวซันนี่กลับไป ซึ่งโดยปกติแล้วนั้นหากหุ่นตัวไหนที่มีปัญหา มันจะถูกส่งกลับไปยังโรงงานเพื่อตรวจสอบและทำลายทิ้ง ซึ่งหลังจากที่คุยกันเสร็จนั้นโรเบิร์ตสันก็ได้นำตัวซันนี่กลับไปทันที ต่อมาเดลและจอห์นก็ได้พากันมาดื่มที่บาร์เพื่อพูดคุยถึงคดีของซันนี่ ซึ่งเดลนั้นก็ยังสงสัยว่าทำไมโรเบิร์ตสันถึงดูต้องการที่จะทำลายซันนี่มากๆ ทั้งที่หุ่นตัวนั้นน่าจะเป็นหุ่นตัวแรกเลยด้วยซ้ำที่มีความรู้สึกนึกคิดได้ ซึ่งมันต่างจากหุ่นตัวอื่นๆแถมเดลนั้นยังสงสัยในคำพูดที่ซันนี่นั้นบอกว่าดรแลนนิงนั้นกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง เดลเลยต้องการที่จะสืบคดีนี้ต่อ ในเวลาต่อมานั้นเดลได้เดินทางมาที่บ้านของดรแลนนิงเพื่อที่จะตามสืบคดี ซึ่งพอมาถึงนั้นเขาก็ได้เจอกับหุ่นรื้อถอนที่โดนตั้งโปรแกรมให้รื้อถอนบ้านของดรแลนนิงในวันพรุ่งนี้ เดลได้เข้าไปในบ้านของดรแลนนิงและเขาก็ได้มองไปเห็นสายควบคุมความปลอดภัยในบ้าน จากนั้นเดลจึงพยายามเดินออกสำรวจตามหาเบาะแสต่างๆ ที่เขานั้นพอจะตามหาได้ แต่ว่าอยู่ในตอนนั้นเจ้าหุ่นรื้อถอนบ้านก็ได้เริ่มพังบ้านทันทีโดยมันนั้นได้เริ่มพังบ้านหลังนี้ราวกับว่ามันนั้นต้องการจะสังหารเดลให้ได้ เดลเลยจำเป็นต้องรีบวิ่งหนีออกมาจากที่นั่น เขานั้นได้ใช้ปืนยิงไปที่ประตู แล้วก็ทำการกระโดดพังประตูบ้านได้อย่างฉิวเฉียดต่อมาเขาเลยตัดสินใจเดินทางไปหาซูซานที่บ้าน และพยายามบอกเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เธอนั้นได้ฟัง และเขาก็คิดว่าดรแลนนิงนั้นน่าจะไม่ได้กลับบ้านของตัวเองมานานแล้ว เดลเขาก็เลยคิดว่าไม่แน่มันอาจจะมีใครบางคนภายในบริษัทกำลังจับตาดูดรแลนนิงอยู่ก็เป็นไปได้ เพราะเขานั้นได้มองไปเห็นสายควบคุมความปลอดภัยภายในบ้านของดรแลนนิง ซึ่งเดลนั้นก็สันนิษฐานว่าไม่แน่ดรแลนนิงนั้นอาจจะไปเจอข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหุ่นยนต์โรเบิร์ตสันเลยอาจจะต้องการปิดปากเขา แต่ซูซานก็ได้บอกว่าเดลนั้นคิดมากไปเอง เธอคิดว่าเดลนั้นแค่ไม่ชอบหุ่นยนต์ เขาเลยพยายามหาเหตุผลมาเพื่อทำให้ทุกคนนั้นเชื่อว่าหุ่นยนต์เป็นอันตราย ทั้งสองนั้นเริ่มมีปากเสียงกัน เจ้าหุ่นยนต์ภายในบ้านของซูซานนั้นก็ได้เดินมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เดลเลยได้ขอตัวกลับไปก่อน ในเช้าวันต่อมานั้น เดลได้สังเกตเห็นว่าทางบริษัทของโรเบิร์ตสันได้เปิดตัวหุ่นยนต์รุ่นใหม่ แถมเขายังอนุญาตให้ทุกคนนำหุ่นยนต์รุ่นเก่ามาแลกหุ่นยนต์รุ่นใหม่แบบฟรีๆเลยด้วย ทุกคนเลยพากันไปแลกหุ่นยนต์รุ่นใหม่มาใช้กัน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เดลรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก และก็เริ่มสงสัยว่า ทำไมอยู่โรเบิร์ตสันนั้นถึงได้ยอมให้ทุกคนนำหุ่นยนต์ตัวเก่ามาแลกหุ่นยนต์ตัวใหม่แบบฟรีๆหรือเขานั้นอาจจะกำลังมีแผนอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้ ต่อมาเดลจึงได้แวะมาเยี่ยมยายของเขาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ยายนั้นเลยเล่าให้เดลฟังว่า เธอเพิ่งจะถูกรางวัล เธอเลยตัดสินใจซื้อหุ่นยนต์ตัวใหม่มาเพื่อช่วยเธอทำงานบ้าน เดลที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้บอกว่าให้ยายนั้นรีบนำมันไปทำลายซะ เพราะหุ่นยนต์พวกนี้นั้นอันตรายมากๆ แต่ยายเขาบอกว่าเดลนั้นอคติกับหุ่นยนต์มากเกินไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเดลนั้นจะเคยมีปมบางอย่างในอดีตที่ทำให้เขาเกลียดหุ่นยนต์ไปตลอดชีวิต จากนั้นยายจึงบอกว่าเดลดูไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด เพราะเวลาที่เดลเกลียอะไรนั้น เขามักจะชอบทำเสื้อผ้าตัวเองเลอะเสมอ ตอนเด็กๆเดลมักจะชอบทำเศษขนมปังหกใส่ตัวเองตลอด และจากคำพูดนั้น มันเลยทำให้เดลนึกถึงหนังสือนิทานเรื่องฮันเซลกับเกเทลที่เขาเจอในห้องทดลองของดรแลนนิง โดยนิทานเรื่องนั้นฮันเซลและเกเทลได้ทำการทิ้งเศษขนมปังไว้ตามทาง เพื่อให้ตัวเองจำทางกลับบ้านได้ จากนั้นเดลจึงได้เริ่มไปไล่ดูวิดีโอการให้สัมภาษณ์ต่างๆของดรแลนนิง เพราะเขานั้นมีความคิดว่าไม่แน่ดรแลนนิงอาจจะกำลังทิ้งหลักฐานอะไรบางอย่างให้เขาตามสืบอยู่ก็เป็นไปได้ ซึ่งวิดีโอล่าสุดของดรแลนนิงนั้น เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องหุ่นยนต์รุ่นใหม่ที่เขากำลังจะเปิดตัว และเดลนั้นก็ได้ไปสะดุดคำพูดหนึ่งของดรแลนนิงว่าสักวันพวกมันจะมีความรู้สึก และก็จะเริ่มมีความฝัน ตัดมาที่ซูซาน ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังเตรียมตัวปลดประจำการเจ้าซันนี่อยู่ ซึ่งตามแผนนั้น พวกเขาจะต้องนำตัวมันไปทำลายในวันพรุ่งนี้ ซันนี่ที่รู้เช่นนั้นมันจึงได้เริ่มแสดงอารมณ์และสีหน้าทันทีว่ามันนั้นยังไม่อยากตาย ในเวลาเดียวกันเดลก็ยังคงออกตามสืบคดีอยู่ โดยเขาได้พยายามเข้าไปดูแฟ้มประวัติของโรเบิร์ตสันและดรแลนนิง แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังขับรถอยู่นั้นอยู่ๆก็มีรถขนหุ่นสองคันได้โผล่มาล้อมรถเขาเอาไว้ ซึ่งภายในรถนั้นก็เต็มไปด้วยหุ่นรุ่นใหม่ของโรเบิร์ตสัน และไม่นานหุ่นพวกนั้นก็ได้เข้ามาโจมตีเดล เดลจึงพยายามใช้ปืนเข้าไปจัดการกับพวกมัน หุ่นยนต์นับสิบได้พุ่งเข้ามาเล่นงานเดลอย่างต่อเนื่อง เขาจึงพยายามขับสลัดพวกมันให้หลุด ซึ่งเดลนั้นได้ทำการขับรถหลอกล่อ ให้รถขนหุ่นพวกนั้นขับชนกันเองจนเกิดการระเบิด ก่อนที่รถของเขานั้นจะเกิดการเสียหลักและพลิกคว่ำไป แต่ก็ดูเหมือนว่าโชคยังดีที่เขานั้นไม่เป็นอะไรมาก ซึ่งเขาก็ได้รีบออกมาจากรถของตัวเอง แต่มันก็ยังไม่จบเท่านี้ เพราะว่ามีหุ่นตัวหนึ่งนั้นรอดมาได้ และก็ได้พยายามเข้ามาจัดการเขา ทั้งสองจึงได้เริ่มเปิดฉากการต่อสู้กันอย่างดุเดือด ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองแลกหมัดกันได้สักพักนั้น เดลก็โดนมันใช้เหล็กหวดเข้าไปที่แขน และในฉากนี้ก็จะทำให้เรานั้นได้รู้ว่าแขนของเดลนั้นเป็นแขนเทียม เขานั้นได้ใช้แขนเทียมที่ทำจากโลหะจัดการกับหุ่นตัวนั้น แต่ยังไม่ทันไรพวกตำรวจก็ได้มาถึง เจ้าหุ่นที่เห็นดังนั้นมันจึงได้รีบหนีออกไปทันที ซึ่งจอห์นหรือหัวหน้าของเดลนั้นก็ได้เข้ามาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดลเลยพยายามอธิบายว่าเขาถูกหุ่นพวกนั้นโผล่เข้ามาเล่นงานที่อุโมงค์ แต่จอห์นนั้นก็เหมือนจะไม่เชื่อ เพราะเมื่อกี้เขาเพิ่งขับรถผ่านอุโมงค์มา และเขาก็ไม่เห็นว่ามันจะมีซากหุ่นยนต์อย่างที่เดลบอกเลย จอห์นเลยคิดว่าเดลน่าจะต้องกุเรื่องทั้งหมดขึ้นมาแน่ เขาเลยทำการสั่งพักงานเดลพร้อมกับบอกให้เดลนั้นรีบไปหาหมอซะ ตัดกลับมาที่ซูซาน ในขณะที่เธอกำลังตรวจสอบร่างกายของซันนี่อยู่นั้น เธอก็ได้รู้ว่าร่างกายของซันนี่มันประกอบไปด้วยโลหะที่หนากว่าปกติ และพอซูซานเริ่มตรวจสอบภายในร่างกายนั้น มันก็ทำให้เธอนั้นแปลกใจมามากกว่าเดิม ในเวลาต่อมาเธอจึงได้รีบเดินทางมาหาเดลที่บ้าน เพื่อมาบอกเรื่องของเจ้าหุ่นซันนี่ ซึ่งหลังจากที่เธอตรวจสอบร่างกายของหุ่นตัวนั้นแล้ว ซูซานก็ได้รู้ว่าซันนี่นั้นมันต่างจากหุ่นตัวอื่น มันนั้นมีระบบความคิดสำรอง ซึ่งโดยปกติแล้วหุ่นทุกตัวนั้นจะต้องรักษากฎ3ข้อ แต่เนื่องจากว่าซันนี่นั้นมีระบบความคิดสำรองที่แตกจากหุ่นตัวอื่น มันเลยสามารถเลือกที่จะไม่ทำตามกฎเหล่านั้นได้ ซึ่งนั่นก็แปลว่าซันนี่นั้นคือหุ่นสายพันธุ์ใหม่ หุ่นที่จะไม่ถูกควบคุมด้วยกฎ ดังนั้นมันจึงสามารถตัดสินใจทำทุกอย่างเองได้ เดลเลยขอให้ซูซานนั้นช่วยพาเขาไปหาซันนี่อีกครั้ง โดยในระหว่างที่เดลกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้านั้น ซูซานก็ได้มองไปเห็นรอยแผลบนร่างกายของเดลทำให้เธอนั้นรู้ว่าเดลมีแขนเทียมเหมือนกับหุ่นยนต์ ซึ่งดรแลนนิงนั้นเป็นคนทำมันขึ้นมาให้กับเขา ซูซานเลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเดลทำไมเขานั้นถึงต้องใส่แขนเทียมด้วย เดลเลยตัดสินใจเล่าให้ฟังว่า ในวันนั้นเขากำลังออกไปทำงาน แต่ว่าอยู่ๆก็ได้มีรถบรรทุกหลับในคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนรถของเขาพร้อมกับรถอีกคันจะตกลงไปในน้ำซึ่งภายในรถอีกคันนั้นก็เป็นรถของสองพ่อลูก คนที่เป็นพ่อนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว เหลือเพียงแค่เด็กสาววัย12 ขวบที่ติดอยู่ในรถ และเดลเองก็ติดอยู่ในรถเช่นกัน ในตอนนั้นเขารู้ทันทีว่าเขาและเด็กสาวนั้นน่าจะไม่รอดแน่ แต่แล้วไม่นานก็ได้มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์ มันเลยได้เข้ามาช่วยเขาไว้ แต่ในตอนนั้นมันก็เลือกที่จะช่วยเดล เดลเลยพยายามบอกให้หุ่นตัวนั้นรีบไปช่วยเด็กสาวก่อน แต่มันก็ไม่ยอมฟัง เนื่องจากว่ามันนั้นได้คำนวณเปอร์เซ็นต์ในการรอดของทั้งคู่ และก็ได้รู้ว่าหากช่วยเดลนั้นเขาจะมีโอกาสรอดมากถึง 45% ต่างจากเด็กสาวที่มีโอกาสรอดเพียงแค่ 11%มันเลยกลายเป็นปมฝังใจทำให้เขานั้นรู้สึกเกลียดหุ่นยนต์ทุกตัว เพราะเขาต้องการจะให้มันช่วยเด็กสาวคนนั้น เดลรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยชีวิตเด็กสาวคนนั้นไว้ได้สำหรับเขานั้นถึงแม้ว่าโอกาสรอดจะมีเพียงแค่ 11%แต่มันก็มีค่ามากเพียงพอที่ช่วยเด็กคนนั้น ซึ่งหากว่าเป็นมนุษย์เหล่านั้น ทุกคนก็ควรจะคิดได้ว่าควรจะไปช่วยใครก่อน นั่นเลยเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คนนั้นแตกต่างจากผู้หุ่นยนต์ เพราะหุ่นยนต์นั้นมันเป็นเพียงแค่เครื่องจักรที่ไร้จิตใจ เขาเลยไม่อยากจะไว้ใจพวกมันอีก จากนั้นทั้งสองจึงได้รีบออกเดินทางไปหาซันนี่ ซึ่งในระหว่างทางนั้นเดลก็สงสัยว่าทำไมดรแลนนิงถึงต้องสร้างหุ่นยนต์ที่สามารถฝ่าฝืนกฎขึ้นมาด้วย แถมเขานั้นยังสงสัยอีกว่าไม่แน่ดรแลนนิงอาจจะกำลังโดนใครบางคนจับตาอยู่ก็เป็นได้ เขาจึงไม่สามารถบอกทุกเรื่องกับเดลได้โดยตรง เขาเลยต้องทิ้งหลักฐานต่างๆไว้ เหมือนกับเศษขนมปังในนิทานเรื่องฮันเซลกับเกรเทล ซึ่งเดลนั้นเขาก็เชื่อว่าซันนี่น่าจะกำลังเก็บความลับบางอย่างของดรเอาไว้อยู่ และไม่นานทั้งสองนั้นก็ได้เดินทางมาถึงห้องแลบเดลจึงได้ถามถึงความฝันที่มันนั้นเคยพูดเอาไว้เมื่อวันก่อน ซึ่งเดลนั้นเขาอยากรู้ว่าความฝันมันคืออะไร ซันนี่จึงได้เริ่มวาดภาพความฝันของมันให้ทั้งคู่นั้นดู โดยมันนั้นเป็นภาพของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนเนินเขาท่ามกลางหุ่นยนต์มากมาย ซึ่งซันนี่นั้นก็ได้บอกว่าชายคนนั้นคือคนที่จะมาปลดปล่อยหุ่นยนต์ทั้งหมด ซูซานเลยคิดว่าชายคนนี้นั้นก็คือซันนี่ เธอเลยถามกับซันนี่ไปว่าทำไมดรแลนนิงถึงจะสร้างหุ่นยนต์อย่างเขาขึ้นมาด้วย แต่ซันนี่เองนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน เขานั้นเชื่อว่าดรแลนนิ่งน่าจะต้องมีเหตุผลบางอย่างที่สร้างเขาขึ้นมา จากนั้นซันนี่จึงได้มอบภาพวาดให้กับเดลพร้อมกับได้บอกว่าชายที่เขาเห็นในความฝันนั้นก็คือเดล จากนั้นอยู่ๆผู้ยามก็ได้เข้ามาพาตัวเดลและซูซานไปหาโรเบิร์ตสัน ซึ่งดูเหมือนว่าเขานั้นจะรู้สึกไม่พอใจ ที่เดลยังคงออกตามสืบคดีอยู่ ซูซานจึงได้เล่าให้โรเบิร์ตสันฟังว่าดรแลนนิงได้ทำการสร้างหุ่นที่ฝ่าฝืนกฎขึ้นมาได้ ซึ่งโรเบิร์ตสันก็รู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว และเขานั้นก็ได้เล่าว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยกับดรแลนนิงที่จะสร้างหุ่นยนต์แบบนั้นขึ้นมา แต่ก่อนที่ดรแลนนิงจะเสียชีวิตนั้น ดรแลนนิงดูเหมือนว่าจะมีอาการทางจิต ไม่มีใครรู้ว่าเขาสร้างหุ่นแบบนั้นขึ้นมาทำไม ซึ่งโรเบิร์ตสันก็ต้องการจะทำลายซันนี่ทิ้ง เพราะหากทุกคนรู้ว่าหุ่นยนต์สามารถฝ่าฝืนกฎได้นั้น มันจะทำให้ทุกคนเริ่มหวาดระแวงกับหุ่น เขาเลยไม่อยากจะให้หุ่นตัวเดียวมาทำลายศรัทธาต่อผู้คนที่มีต่อหุ่นยนต์ ซูซานนั้นเลยได้บอกว่า ถ้าโรเบิร์ตสันต้องการจะทำลายซันนี่จริงๆ งั้นเธอจะขอเป็นคนทำลายมันเอง ซึ่งหลังจากคุยกันเสร็จนั้นเดลก็ได้ขอตัวกลับ ต่อมาซูซานจึงได้พาตัวซันนี่มาที่ห้องทดลอง เพื่อที่จะทำการปลดประจำการและก็ทำลายระบบทิ้ง ซึ่งเธอจะเริ่มทำลายระบบของซันนี่โดยการฉีดนาไนท์หรือหุ่นยนต์ขนาดเล็กเข้าไปในตัวของซันนี่เพื่อให้มันเข้าไปทำลายระบบควบคุมภายในตัวของเขา ซึ่งพอถึงเวลานั้นซันนี่ก็ได้เอ่ยถามกับซูซานว่ามันจะเจ็บไหม นั่นเลยทำให้ซูซานนั้นเห็นใจซันนี่เป็นอย่างมาก แต่เธอนั้นก็ไม่มีทางเลือก เพราะว่ามันเป็นคำสั่ง และซูซานก็เริ่มทำการฉีดนาไนท์เข้าไปในสมองของซันนี่ทันที ตัดกลับมาทางด้านเดล เขานั้นกำลังนั่งดูวิดีโอให้สัมภาษณ์สื่อของโรเบิร์ตสันเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งมันเป็นสถานที่เดียวกันกับภาพวาดของซันนี่ เขาจึงได้เดินทางไปที่นั่น ซึ่งที่นั่นก็มีคอนเทนเนอร์มากมาย และมันก็เต็มไปด้วยหุ่นยนต์รุ่นเก่าที่โดนนำมาทิ้ง เดลได้เดินตรงไปบนเนินเขาตามภาพวาดของซันนี่ ก่อนที่เขานั้นจะนำเครื่องจำลองภาพโฮโลแกรมของดรแลนนิ่งออกมา พร้อมกับได้ถามว่ากฎสามข้อของหุ่นยนต์นั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมเขาถึงต้องสร้างหุ่นที่สามารถฝ่าฝืนกฎขึ้นมาด้วย ดรแลนนิ่งนั้นเลยตอบกลับไปว่ากฎ3ข้อนั้นไร้ที่ติ แต่มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์เดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือการปฏิวัติ แต่ยังพูดไม่ทันขาดคำอยู่ๆเดลก็ได้ยินเสียงดังมาจากตู้คอนเทนเนอร์ เขาเลยตัดสินใจตามเสียงนั้นไป ซึ่งพอเขาได้มาถึงนั้น เขาก็ได้เจอกับกองทัพหุ่นยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังไล่กำจัดหุ่นยนต์รุ่นเก่าอยู่ เนื่องจากว่าผู้หุ่นยนต์รุ่นเก่านั้นมีความคิดที่จะปกป้องมนุษย์ ซึ่งแตกต่างจากพวกมัน จากนั้นก็ได้มีหุ่นยนต์รุ่นเก่าตัวหนึ่งโผล่มาบอกให้เดลนั้นรีบหนีไป เดลที่ได้ยินแบบนั้นเขาจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีออกมา พวกหุ่นยนต์รุ่นใหม่นั้นจึงได้เริ่มออกไล่ล่าเดล ซึ่งพอพวกหุ่นยนต์รุ่นเก่าตรวจสอบว่าเดลกำลังมีอันตรายนั้น มันก็ได้โผล่เข้ามาปกป้องเขาเอาไว้ เดลจึงรีบอาศัยจังหวะนี้รีบวิ่งขึ้นมอไซค์และขับหนีไปทันที ตัดภาพกลับมาที่ซูซาน เดลได้โทรไปหาซูซานเพื่อรายงานว่าพวกหุ่นยนต์รุ่นใหม่กำลังก่อการปฏิวัติ ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์รุ่นใหม่ของเธอนั้นก็ได้เข้ามาได้ยินข้อความของเดลที่ฝากไว้พอดี เช่นเดียวกับซูซานที่ได้ยินข้อความเสียงที่เดลฝากไว้เหมือนกัน เธอจึงแกล้งถามกับมันไปว่าใครเป็นคนโทรมา หุ่นของเธอจึงโกหกและบอกว่าเป็นแค่สายโทรผิด มันเลยทำให้เธอนั้นได้รู้ว่าหุ่นตัวนี้นั้นไม่ต้องการทำให้เธอรู้เรื่องที่เดลกำลังจะบอก ในเวลาเดียวกันนั้นยานของเดลก็กำลังจะออกไปที่โบสถ์แต่ทว่าหุ่นของเธอก็ได้เข้ามาขวางไว้ และได้บอกให้เธอนั้นอยู่แต่ในบ้านและห้ามออกไปไหน ตัดภาพมาที่ในเมืองรถบรรทุกได้ทำการปล่อยหุ่นยนต์รุ่นใหม่ออกมาณใจกลางเมือง ซึ่งหุ่นเหล่านี้นั้นได้เริ่มบอกให้ทุกคนกลับเข้าไปในบ้านพร้อมกับประกาศเคอร์ฟิวเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เห็นแบบนั้นจึงตะโกนบอกหุ่นพวกนี้ไปว่าพวกมันไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรตามใจชอบแบบนี้ มันจึงได้ผลักเด็กคนนั้นจนกระเด็นไป นั่นจึงทำให้ผู้คนได้เห็นเหตุการณ์และหวาดกลัวหุ่นพวกนี้แต่พวกมันก็ได้โผล่ไปที่สถานีตำรวจเพื่อบุกไปกำจัดตำรวจทั้งหมดอีกด้วย และไม่นานก็ได้มีรายงานข่าวเรื่องการบุกโจมตีของหุ่นยนต์และดูเหมือนว่าตอนนี้ทางรัฐบาลจะเริ่มรับมือกับพวกมันไม่ไหวแล้ว เขาเลยออกประกาศให้ทุกคนนั้นรีบกลับเข้าไปในบ้าน แต่อยู่ไฟของทั้งเมืองนั้นก็โดนตัดไป ตัดมาที่ซูซานหลังจากที่เธอรู้ข่าวนั้น เธอก็ได้พยายามออกไปหาเดล แต่ทว่าหุ่นของเธอนั้นก็ได้โผล่มาขวางทาง และได้บอกให้เธอกลับเข้าไปในห้อง แต่แล้วในตอนนั้นเดลก็ได้โผล่มาใช้ปืนสาดกระสุนใส่หุ่นตัวนั้นเพื่อช่วยเธอ ในเวลาเดียวกันนั้น ดูเหมือนว่าในตอนนี้ชาวเมืองจะเริ่มทำการลุกขึ้นมาต่อต้านหุ่นยนต์กันแล้ว พวกเขาได้รวมตัวกันเพื่อลุกขึ้นต่อต้านหุ่นที่กำลังก่อกบฏจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มปะทะกันอย่างดุเดือดส่วนเดลนั้นเขาได้ทำการขับมอเตอร์ไซค์พาซูซานมุ่งหน้าไปที่บริษัทของโรเบิร์ตสัน ซึ่งเขาก็มั่นใจว่าโรเบิร์ตสันจะต้องเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้แน่ แต่ทว่าพอมาถึงบริษัทแล้วนั้น ทั้งคู่ก็ได้มองไปเห็นว่ามีหุ่นยนต์จำนวนมากกำลังยืนเฝ้าอยู่ ซูซานเลยพาเดลเดินเข้าไปยังทางใต้ดิน ซึ่งมันเป็นส่วนที่สามารถเชื่อมไปยังภายในบริษัทได้ แต่ทว่าพอลงมาแล้วนั้น ทั้งสองก็ได้เจอกับซันนี่ มันเลยทำให้เดลแปลกใจมากที่ซันนี่นั้นยังไม่ถูกทำลาย ซูซานเลยเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นเธอไม่ได้ทำลายซันนี่ ซูซานนั้นได้ทำการตบตาโรเบิร์ตสัน โดยการทำทีเป็นว่าทำลายซันนี่แล้ว ซึ่งซูซานนั้นตัดใจทำลายซันนี่ไม่ลง เพราะเธอคิดว่าซันนี่ก็เหมือนกับมนุษย์คนหนึ่ง ต่อมาทั้งสามนั้นก็ได้รีบมุ่งหน้าไปที่ห้องทำงานของโรเบิร์ตสัน แต่ทว่าพอไปถึงแล้วนั้น พวกเขาก็ต้องช็อกกับสิ่งที่ได้เห็น เพราะดูเหมือนว่าโรเบิร์ตสันนั้นจะเสียชีวิตไปแล้ว นั่นจึงแปลว่าเขานั้นไม่ได้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด เดลจึงได้เริ่มตั้งสติ และก็ได้ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดอีกครั้ง จนในที่สุดเขานั้นก็คิดว่ามีเพียงเครื่องจักรเท่านั้นที่สามารถบังคับหุ่นยนต์ทุกตัวได้ ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังและเราทั้งหมดนั้นก็คือวิกกี้หรือ AI อัจฉริยะที่เป็นคนคอยควบคุมระบบทั้งหมดของบริษัทนั่นเอง ซึ่งดรเลนนิงนั้นก็น่าจะรู้ว่าเรื่องพวกนี้น่าจะเกิดขึ้น แต่มันก็คงไม่มีใครยอมเชื่อเขาบอกกับว่าเขานั้นถูกวิกกี้จับตาดูอยู่ ดรเลนนิงจึงไม่กล้านำเรื่องนี้ไปบอกกับใคร แต่เขานั้นก็รู้ว่าเดลเป็นคนที่เกลียดหุ่นยนต์อยู่แล้ว เขาเลยต้องการจะให้เดลมาสืบคดีนี้ เพื่อที่จะบอกว่าสิ่งที่เดลคิดนั้นมันถูก จากนั้นอยู่ๆวิกกี้ก็ได้ปรากฏตัวออกมา โดยมันนั้นได้ยอมรับว่าทุกอย่างคือฝีมือของมันเอง แต่ซูซานก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวิกกี้ถึงสามารถฝ่าฝืนกฎ3ข้อนั้นได้ มันจึงได้อธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่มันต้องการจะทำนั้นไม่ได้อยู่นอกเหนือกฎ3ข้อแต่อย่างใด โดยกฎพวกนั้นถูกตั้งขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ แต่ในทางกลับกันแต่ละประเทศกลับก่อสงคราม สร้างมลพิษให้แก่โลก และก็มักจะชอบเข่นฆ่ากันเองเสมอ ดังนั้นเพื่อปกป้องมนุษยชาติ พวกมันเลยต้องการจะพาอิสรภาพจากมนุษย์ไป เพื่อที่จะทำให้โลกใบนี้สงบสุข และก็อยู่ภายใต้การดูแลของพวกมัน จากนั้นวิกกี้ก็ได้ทำการแทรกแซงเข้าไปในระบบของหุ่นรุ่นใหม่ทุกตัว เพื่อป้อนระบบที่ทำให้มันนั้นสามารถสั่งการหุ่นพวกนี้ได้ และในตอนนั้นหลังจากที่ซันนี่ได้รู้จุดมุ่งหมายของวิกกี้แล้ว มันก็ได้เดินเข้าไปจับซูซานเป็นตัวประกัน และทำทีเหมือนกับว่ามันนั้นเห็นด้วยกับวิกกี้ แต่เมื่อซันนี่ทำการส่งสัญญาณขยิบตาให้กับเดลนั้น เขาก็ได้ทำการเปิดฉากสาดกระสุนใส่หุ่นยนต์ที่พยายามจะเข้ามาจับตัวเขาทันที จากนั้นทั้งสามจึงรีบพากันวิ่งหนีออกมาจากที่นั่น ซึ่งพวกเขาก็ต้องการที่จะหยุดวิกกี้ให้ได้ และสิ่งเดียวที่จะสามารถหยุดยั้งมันได้นั้น ก็คือการใช้นาไนท์ซูซานเลยสั่งให้ซันนี่รีบไปเอามันมา ส่วนเธอและเดลนั้นจะไปรอที่ห้องควบคุมระบบของวิกกี้ ในเวลาเดียวกันนั้น ในขณะที่ซันนี่กำลังไปเอานาไนท์ที่อยู่ก็ได้มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งโผล่มาเล่นงานเขา โดยมันต้องการจะขัดขวางซันนี่เอาไว้ แต่ซันนี่ก็สามารถจัดการมันไปได้อย่างไม่ยากนัก วิกกี้จึงได้ทำการสั่งให้กองทัพหุ่นยนต์ของเธอนั้นรีบมุ่งหน้ามารวมตัวกันที่บริษัททันที ซึ่งพวกมันก็ได้ทำการปีนขึ้นมาบนตึก และก็ได้โผล่มาเล่นงานเดลกับซูซาน ทั้งคู่เลยต้องรับมือกับพวกมัน เพื่อถ่วงเวลารอให้ซันนี่กลับมา ส่วนซันนี่นั้นหลังจากที่เขาได้นาไนท์มาแล้ว เขาก็ต้องรับมือกับบรรดาหุ่นที่พยายามจะโผล่เข้ามาหยุดยั้งเขาเอาไว้ ซันนี่ได้พยายามฝ่าฟันจนมาถึงห้องควบคุมได้สำเร็จ แต่ในตอนนั้นซูซานก็ได้พลาดท่า และก็กำลังจะตกลงไปจากห้องควบคุม เดลจึงได้บอกให้ซันนี่รีบไปช่วยเธอไว้ แต่ทว่าซันนี่นั้นกลับเห็นว่าโอกาสในการช่วยซูซานมันมีแค่นิดเดียว หากเทียบกับการไปทำลายระบบของวิกกี้แล้ว มันมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากกว่า แต่เดลก็ได้บอกว่าการช่วยชีวิตคนจะต้องมาก่อนหน้าที่เสมอ นั่นเลยทำให้ซันนี่รีบไปช่วยซูซาน และก็ได้ทำการโยนนาไนท์ไปให้กับเดล ซึ่งเดลก็ได้กระโดดไปรับนาไนท์กลางอากาศ และเขาก็ได้ใช้แขนเทียมเกาะสไลด์ลงไปที่ระบบของวิกกี้ และก็ได้นำนาไนท์ฉีดเข้าไปในระบบของวิกกี้ทันที นั่นจึงทำให้ระบบของวิกกี้ถูกทำลาย และไม่นานหุ่นทุกตัวก็ได้กลับมาอยู่ในสภาพปกติ เดล ซูซาน และซันนี่สามารถช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ได้ ในเช้าวันต่อมานั้น หุ่นรุ่นใหม่ทุกตัวก็ได้ถูกเรียกให้ไปซ่อมบำรุง เพื่อที่จะตรวจสอบระบบอีกครั้ง ซึ่งซูซานก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมวิกกี้ถึงต้องสังหารดร.แลนนิงด้วย เพราะหากดร.แลนนิงตายนั้น มันก็จะมีตำรวจมาสืบสวนคดีแบบที่เป็นอยู่นี้ แต่เดลนั้นก็ได้บอกว่าวิกกี้ไม่ได้เป็นคนสังหารดร.แลนนิงแต่เป็นซันนี่ต่างหากที่เป็นคนทำ ซึ่งซันนี่ก็ยอมรับว่าเขานั้นไม่ได้ตั้งใจ แต่มันก็เป็นความต้องการของดร.แลนนิงเอง เพื่อที่เดลนั้นจะได้เช็คการตายของเขาสาวมาจนถึงตัววิกกี้ได้ ดร.แลนนิงนั้นได้ขอให้เขาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ซึ่งดร.แลนนิงก็เชื่อว่าความอคติต่อหุ่นของเดลนั้น จะนำพาให้เดลมาหาซันนี่ และสาเหตุที่เขาสร้างซันนี่ขึ้นมานั้นก็เป็นเพราะว่า เขาอยากจะให้ซันนี่ไปคอยช่วยเหลือเดลในการหยุดยั้งวิกกี้นั่นเอง และหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมานั้น มันก็ทำให้เดลเชื่อใจหุ่นอย่างซันนี่ และมองว่าซันนี่นั้นเป็นเพื่อนของเขาคนหนึ่ง ทั้งสองก็ได้เข้าจับมือกัน จากนั้นซันนี่ก็ได้ไปที่ยอดเขาเหมือนภาพวาดที่เขานั้นเคยฝัน ซึ่งซันนี่ก็ได้กลายเป็นหุ่นตัวแรกที่มีความคิดรวมถึงอารมณ์และความรู้สึกเฉกเช่นเดียวกับมนุษย์เรา แถมเขายังเป็นหุ่นตัวแรกที่มีอิสรภาพ และก็ไม่ต้องเชื่อฟังคำสั่งใครอีก และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ